สวัสดีครับ ขอต้อนรับผู้ชมสู่ Thailand Can Do อีกครั้งนะครับ เรื่องราวของธุรกิจและไอเดียดีๆที่คนไทยก็ทำได้นะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเรามีโอกาสได้พบคุยกับคุณ Jai Govindani จาก Monster Media ไปนะครับ วันนี้เราลองมาดูกันว่าอีกบทบาทหนึ่งของคุณใจและทีมงานเนี่ยในฐานะของบทบาทของนักลงทุนเนี่ยจะเป็นไงกันบ้าง ผมขอต้อนรับคุณใจเข้าสู่รายการอีกครั้งครับ สวัสดีครับคุณใจครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เปลี่ยนหมวกนะฮะสัปดาห์ที่แล้วเรามาพูดคุยกันเรื่องของโซดิโอ
ครับ ครับ
วันนี้เรามาในนามของ Sparx ละนะครับรบกวนคุณใจแนะนำก่อนครับว่า
ใช่ครับ
Sparx คืออะไรครับเป็นบริษัทที่ดูเรื่องอะไรเป็นหลัก
คือ Sparx Venture เนี่ยเป็น fund ก็คือเป็นกองทุนนะครับ
ครับผม
โดยที่ว่าเราโฟกัสในการลงทุนบริษัทในละแวกเอเชีย
อืม
นะครับ เป็นการที่เอาประสบการณ์ของหลาย ๆ คนทีมงานเนี่ยที่มีประสบการณ์หลายประเทศมารวมกัน
ครับ ครับ
นะครับ เพื่อมาสามารถพัฒนาหรือช่วยสตาร์ทอัพในเอเชียได้
อืม
นะครับ ตั้งแต่ขั้น seed stage คือตั้งแต่ขั้นเปิด
อืม
นะครับเพื่อนำเขาไปในแพลตฟอร์มที่จะสามารถให้เขามีเงินลงทุนต่อแล้วก็เติบโตต่อไปได้ครับ
ครับผมเรียกว่าเป็น Sparx นี่เน้นเรื่องการลงทุนในธุรกิจใหม่เลย
ใช่ครับคือเน้นเรื่องการลงทุนธุรกิจใหม่
ครับ
ธุรกิจออนไลน์โซเชียล mobile ที่เป็นฝั่ง
อืม
consumer ครับ
ครับผม
ครับ
แล้วทีมงานหรือว่าผู้ที่เป็นนักลงทุนด้วยกันเนี่ยแต่ละท่านเป็นใครมาจากไหนบ้างอะครับ
คือส่วนใหญ่ทีมงานเนี่ยครับจะเป็นผู้ที่มีประสบการณ์เนี่ยอย่างต่ำ2-3ประเทศต่อคน
อืมอยู่ในระดับนานาชาติอยู่แล้ว
นะครับ ใช่ครับคือทุกคนเนี่ยมีประสบการณ์
ครับผม
run บริษัทหรือเปิดบริษัทนะครับ ตั้งแต่ขั้นเล็กอย่างเช่นสตาร์ทอัพ
อืม ครับ
จนถึงระดับใหญ่อย่างเช่น Goldman Sachs
โอ้นั่นยักษ์ใหญ่ของโลกเลยฮะ
ใช่ครับใช่ก็คือสามแบบคือสามารถเนี่ยนำเราด้วย connection ของเราเนี่ยสามารถนำตั้งแต่เราเป็นจุดเริ่มต้นจนถึงเป็นสามารถไปเตรียมสำหรับ
ครับ อืม
Series A Funding หรือไปหานักลงทุน level ต่อไปได้ครับ ด้วยประสบการณ์กับ
อ๋อ
connection ที่มีอยู่ครับ
ครับผมซึ่งจริงๆแล้วเรียกว่า Sparx เนี่ยโฟกัสหมายถึงว่าให้ความสำคัญไปกับอุตสาหกรรมอะไรบ้างฮะ
Sparx เนี่ยจะเน้นไปด้านออนไลน์โซเชียลกับ mobile นะครับคือ
อ๋อก็มาทางสายเทคโนโลยีอยู่ดี
ใช่ครับใช่ครับเป็นสายเทคโนโลยีที่โฟกัสด้าน
ครับ
consumer ซะมากกว่านะครับ
อืม
มากกว่า B2B มากกว่า enterprise นะครับ
ก็คือหมายถึงว่าเป็นธุรกิจที่เน้นไปที่ผู้ใช้งานเลยผู้บริโภคเลย
ใช่ครับ ใช่ครับพวก
ไม่ได้มองไปที่หน่วยลูกค้าที่เป็นองค์กร
ใช่ครับคือจะเน้นไปด้าน
ครับ
consumer นะครับจะมี
ครับ
criteria ก็คือแบบธุรกิจต้อง scalable
อืม
แปลว่ารายได้หรือ market size เราเนี่ยต้องเติบโตเร็วกว่า cost เรานะครับ
อ่า
แล้วก็ต้องเป็น
ครับผม
business model ที่ค่อนข้าง regional ก็คือไม่ได้จำกัดอยู่ประเทศใดประเทศหนึ่ง
อืม
แต่สามารถเติบโตได้ในทั้งทวีปหรือละแวกแถวนั้น
อ๋อแสดงว่า Sparx เนี่ยให้ความสำคัญคือโครงการที่จะทำเนี่ยต้องออกนอกประเทศไทย
ต้องขยายได้ครับคือจะพูดว่าออกนอกประเทศไทยต้องออกนอกมากกว่าหนึ่งประเทศได้
ครับ อ๋อ
นะครับ คือต้องเป็นอะไรที่แบบมันตอบโจทย์สำหรับคนที่ไม่ได้ล็อกในหนึ่ง culture
ครับผม
แต่สามารถกระจายออกไปได้ เนื่องจากพวกความเสี่ยงหรืออะไรแต่ละอย่างแต่ละปัจจัยเนี่ย
อืม
ถ้าล็อกกับหนึ่งประเทศเนี่ย ในแง่เราคือคิดว่าสูงเกินไป
อืมครับ
นะครับมันก็เลยเป็นการกระจายความเสี่ยงอีกแบบหนึ่งด้วยครับ
อืมคือมองว่าธุรกิจในวันนี้เนี่ยอยู่แค่ประเทศเดียวไม่พอละ
คงยากครับโลกนี้มันเล็กลงเรื่อยๆครับ
ครับ
ด้วยการ communicate ออนไลน์แล้วก็โซเชียลมีเดียเนี่ย การที่แบบเราเอาธุรกิจมาอยู่ในประเทศเดียวเนี่ยถือว่าเป็นการจำกัดการเติบโตมันค่อนข้างเยอะเลยครับ
อืม อืม ครับผมทีนี้พอพูดถึงว่าบริษัท มีต้องมีคุณลักษณะอย่างนี้เนี่ยตอนนี้ในมือหรือว่าโครงการที่ทาง Sparx ดูแลอยู่เนี่ยมีโครงการอะไรบ้างฮะ
ครับ โดยรวมเนี่ยก็คือทุกอย่างเข้าค่ายเรื่อง consumer นะครับ ก็จะมีพวก
ครับ
group buying พวกบริษัท deal มี social gaming นะครับ
อืม
อย่างหนึ่งที่น่าสนใจบริษัทหนึ่งที่น่าสนใจเลยเนี่ยคือชื่อ Diet Bet
ไดเบต
ครับ Diet Bet เนี่ยเป็นธุรกิจที่แตกต่างจากคนอื่นนิดนึงคือเขาเริ่มที่อเมริกานะครับ
ครับผม อืม
แต่การที่เราไปลงทุนกับเขาเนี่ยเพื่อนำเขาเนี่ยเข้ามาในเอเชีย
อ๋อคราวนี้แตกต่างละไม่ได้มองแค่ว่าลงทุนบริษัทในประเทศไทยแล้วไปลงทุนต่างประเทศด้วยเพื่อเอาเข้ามาอีกทีหนึ่งอืม
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับคือตอนนี้เขาก็เป็นการ proving ของเขาอยู่ซึ่ง concept Diet Bet เนี่ยจะเป็นคล้ายๆ
ครับ
social game ที่เน้นด้าน
อืม
dieting
dieting หมายถึงการลดน้ำหนักเนี่ยเหรอฮะเรื่อง diet เนี่ยเหรอครับ
ใช่ ใช่ครับ ก็คือเหมือนเราทุกคนเนี่ยไปร่วมลงทุนร่วมลงเงินออนไลน์ คือจะ 20 เหรียญ500
ครับ
บาท1,000อะไรก็ว่าไป
อืม
แล้วก็ไปชั่งน้ำหนักกัน
ครับ
ซึ่งเขาจะไป partner กับพวกยิม ถ้าในแง่บ้านเราก็จะเป็น California True Fitness อะไรอย่างนี้
ครับผม
นะครับ ทุกคนไปชั่งน้ำหนักตอนจุดเริ่มต้น
อืม
พอผ่านไป 4 สัปดาห์เนี่ยทุกคนที่ลดน้ำหนักเกิน 4%ก็จะเอาเงินตรงเนี้ยมาหารกันเป็นผู้ชนะไป
มันเหมือนเกมโชว์ที่ มาแข่งกันแล้วใครลดสุดได้รางวัลอะไรประมาณนะฮะอารมณ์อย่างนั้นมา
ใช่เหมือน The Biggest Loser อะไรอย่างนั้นใช่ครับ
ครับผม
มันจะประมาณนั้น โดยที่ว่าเราเอาพวก
อืม
Social Gaming พวกการแข่งขัน แล้วก็อย่างหนึ่งคือเอาเงินมาเลย เพื่อให้คนเขามี
อืม
inspiration ในการลดน้ำหนักอะครับ
อืมซึ่งอันนี้เนี่ยตอนนี้มันทำอยู่ในอเมริกาละแล้วก็กำลังพัฒนาอยู่
ใช่ครับ launch ใช่ครับ ตอนนี้คือ launch เป็นอเมริกาแล้วนะครับใช่ครับเขาเริ่มที่ซานดิเอโกแล้วก็ตอนนี้คือไปทั่วอเมริกาแล้วนะครับก็อยู่ใน
อ๋อ launch ไปเรียบร้อยแล้ว ครับ
trial phase อยู่ แต่ก็มีคนใช้จริงอยู่
อืมซึ่งเรามองว่า
นะครับ
Sparx เองมองว่ามันมีโอกาสในประเทศไทยที่เราจะเอาตัวนี้เข้ามาด้วย
ใช่ครับ คือประเทศไทยแล้วก็ทั้งเอเชียด้วยครับ เพราะว่าผมว่าคือผมคนหนึ่งอะใช้แน่
ครับ อ๋อ <laughs> แน่นอน
<laughs> ครับ
แล้วนอกจากนี้เนี่ยของไทยเองแล้วก็มีอย่างโซดิโอเองก็อยู่ในข่ายที่เป็นบริษัทในไทยด้วย
ใช่ครับ Zodio ก็จะเป็นบริษัทที่เติบโตในไทย แต่ว่ามุมมองก็คือจะขยายออกไปในละแวกเอเชียนะครับ
อืม ครับผม อืม
นอกจากนั้นก็จะมี Sandbox ซึ่งเป็นสตูดิโอทำเกม เป็นเกม Facebook ชื่อ Stylista
อืม ครับผม
นะครับ อันนี้ก็มี user ค่อนข้างเยอะแล้วหลักแสนในเมืองไทยแล้ว
อืม
นะครับแล้วก็จะมีพวก IQ Deals ก็คือเป็นทำ deals พวกคูปองอะไรอย่างเงี้ยครับ
ขายเรียกว่าราคาพิเศษสินค้าราคาพิเศษอะไรประมาณนี้
อะไรประมาณนั้นใช่ครับ
ครับ
ก็คือจะเป็นค่อนข้างกระจายเรื่อง consumer internet นะครับ
ดูแล้วไม่เหมือนกันเลยแต่ละธุรกิจที่ทำนะฮะ
ใช่ครับกระจายครับ เพราะว่าถ้าเราไปเจาะอันนึงเนี่ยถ้าสมมุติว่าคอนเซปต์นั้นมันไปเนี่ยมันคือเรื่องกระจายความเสี่ยงมันก็ไม่ค่อย
อืม
work ครับตอนนั้น
อ่าครับแต่ทีนี้ถ้าเกิดดูจากในแง่ของธุรกิจที่กำลังดูแลอยู่เนี่ย
ครับ
ทีมงานเองมีส่วนเข้าไปมีส่วนร่วมในแต่ละโครงการแค่ไหนฮะ
ครับคือ Sparx เนี่ยเราเน้นว่าเนื่องจากเราเข้าไปที่ seed stage นะครับคือส่วนใหญ่
ครับผม
entrepreneur startup แต่ละเจ้าเนี่ยคือเขาจะรู้เรื่อง product เขาดีมาก
อืม
เขาจะรู้เรื่องตลาดเขารู้สิ่งที่เขาทำดีมาก
ครับผม
แต่อย่างหนึ่งที่เราเจอเลยเนี่ยครับคือบริษัทไซส์นี้เนี่ยเรื่อง structure หรือโครงสร้างบริษัทเนี่ยจะไม่ค่อยเรียกว่าไม่ค่อย
อืม
optimize
ครับ
นะครับเพราะว่าพอเราไปขั้นที่เราจะให้ลงทุนใน Series A หรือผู้ลงทุนระดับต่อไปเนี่ยเขาค่อนข้าง
ครับ
Strenuous คือเขาค่อนข้างแบบ detail เรื่องแบบโครงสร้างบริษัทว่าผู้ลงว่าแบบ
อืม
investor เป็นใคร shareholder เป็นใครบ้าง
ครับ
ซึ่งอย่างหนึ่งที่ Sparx ช่วยได้เลยเนี่ยคือเราช่วยในการจัดโครงสร้างบริษัท เพื่อเตรียมสำหรับไปใน
อ๋อ
level ต่อไป
ครับผม
นะครับ เราเนี่ยจะเน้นด้าน business development ด้าน structuring ของบริษัท ด้าน structuring ของเรื่อง
อืมก็คือ
legal เข้าไป
การพัฒนาธุรกิจสายของการวางโครงสร้างเรื่องของกฎหมาย
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ดูเรื่องกระทั่งเรื่องคนทีมงานอะไรด้วยไหมฮะ
ก็ทีมงานเนี่ยแล้วแต่ involvement คือแล้วแต่บริษัท
โอเค
คือถ้าเขาอยากให้เราช่วยเนี่ยเราก็ช่วยได้เรายินดีอยู่แล้วนะครับแต่ส่วนใหญ่ถ้าเขารู้เรื่อง
ครับ อืม
product เขาแล้วก็ run เนี่ยเราก็ให้เขา run เรื่อง product เขาไป
ครับผม
แต่เรา make sure ว่าเขาไม่ shortcut เรื่องพวกการทำบัญชีเรื่อง legal เรื่องอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือไม่ให้มีเรื่องการทำผิดกฎหมายเกิดขึ้นนั่นเอง
ใช่อะไรอย่างเงี้ยคือส่วนใหญ่เขาไม่ผิดกฎหมายตั้งใจหรอกครับ มันเป็นเรื่องที่แบบคือเน้นด้าน
อืม
product เขามากกว่า แล้วก็ไม่มีเวลามาสนใจเรื่องโครงสร้างบริษัท ซึ่งเราก็จะเป็นคนที่ช่วย
ครับ
optimize ตรงนั้น make sure ว่าเขาไม่ได้หลุดอะไรพวกนั้นไปอะครับ
อืม
เพื่อในอนาคตเขาจะได้เติบโตได้เต็มที่ครับ
ครับผมทีนี้ถ้าเกิดมองแล้วเนี่ยดูเหมือนว่าโอกาสตอนแรกผมกะจะถามว่าโอกาสมองเห็นโอกาสประเทศไทยแค่ไหนทีนี้ผมคงถามแค่ประเทศไทยไม่ได้เพราะว่าทางนี้เนี่ยไปลงทุนในต่างประเทศด้วย
ครับ
ทีนี้ผมถามดีกว่าว่าโอกาสที่จะมาไม่ว่าจะลงทุนในประเทศไทยหรือต่างประเทศก็ตามเนี่ยแต่ถ้าจะให้มาเกิดให้เกิดประโยชน์กับคนไทยเนี่ยมันมีโอกาสอะไรอีกแค่ไหนครับ
ครับ คืออย่างแรกเนี่ยคือทุกคนรู้กันคือเรื่อง mobile นะครับเอเชียด้วยเมืองไทยด้วยนี่คือ
ครับ
mobile penetration เป็นอะไรที่แบบสูงมากกว่าในอเมริกาในยุโรปมาก
ครับ
นะครับนั่นคืออย่างหนึ่งเลยทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณห้ามลืม mobile คือจริงๆเน้น
อืม
mobile เป็นหลักด้วยซ้ำ
ครับ
นะครับแต่อย่างหนึ่งที่เห็นว่าขาดอยู่ในตลาดตอนนี้เนี่ยคือ
อืม
mobile payment คืออันนั้นอะ
วิธีการจ่ายเงินผ่านมือถือเนี่ยเอง
ใช่ คืออันนั้นอะเป็นอะไรที่ขาดมากคือพวกธุรกิจอย่างเช่น
ครับ
พวกธุรกิจที่ขายส่วนลดหรืออะไรเงี้ยเขาทำให้คน
ครับ
comfortable กับการใช้บัตรเครดิตมากขึ้น
อืมทำให้คนคุ้นเคยมากขึ้นนะ
แต่ ใช่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย penetration ของบัตรเครดิตเองก็ยังไม่ได้สูงเท่าที่เราอยากได้นะครับ
อืม
เราขาดพวก Square พวก PayPal พวกอะไรเงี้ยที่มันจะทำให้เขาแบบ micro payment ได้ง่ายๆ
ครับผม
ผมว่าใครที่เจาะตลาดนั้นได้เนี่ยจะเป็นคนที่
เปลี่ยนเลย
น่าจะเห็นผลใช่เป็นการแบบ
อืม
change marketplace เลยแต่แค่ว่ากลัวว่าโดย
ครับผม
perception Asia เนี่ยมันจะต้องเป็นพวกบริษัทใหญ่ๆ ที่จะเป็นคนทำหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่
อืม ครับ
นะครับ แต่เราเฝ้าดูอยู่ว่าจะมีใครที่จะเริ่มทำแล้วก็ทำให้มัน successful ได้เริ่ม
อืม
mobile payment ตรงนี้ครับ
ครับผม คุณใจเองมองมีความหวังหรือว่าคิดว่ามันจะมาเร็วๆนี้ไหมฮะ
คืออันนี้ไม่แน่ครับเรากำลังเฝ้าดูอยู่ครับ คือใครที่อีเมลมาเรื่อง opening เรื่อง mobile payment เนี่ยจะได้โฟกัสค่อนข้าง
ได้ความสนใจทันทีเลย
ใช่ทันทีเลยครับ เพราะว่าเป็นอะไรที่เรากำลังรอดูอยู่เหมือนกัน
<laughs> ครับ
เพราะว่า
อืม
เราเองก็ไม่แน่ว่าจะตีโจทย์แตกยังไงนะครับแต่เราก็กำลังดูอยู่ครับ
ครับ ครับผม ทีนี้นอกจากSparx ให้ความสำคัญกับเมืองไทยเนี่ยยังมีประเทศอื่นที่กะจะไปหรือเติบโตไปเร็วๆนี้ไหมฮะ
ใช่ครับ ก็คือบริษัทเราอย่างเช่นโซดิโอเนี่ยมีไปฟิลิปปินส์แล้วนะครับสไตลิสต้าเนี่ยก็เดี๋ยวจะไปพวกในละแวกแถวนี้พวก
อืม ครับ
Southeast Asia ด้วย
อืม
นะครับทุกธุรกิจของเราเนี่ยคือเรามี plan ว่าอย่างต่ำเนี่ยคือ Southeast Asia ประมาณ 4-5 ประเทศที่จะขยายออกไป
อืมครับ
นะครับทีนี้เนี่ยเนื่องจากทีมงานเราอยู่นี่เนี่ย บริษัทที่เติบโตคงเริ่มมาที่เมืองไทย แล้วก็กระจายออกไป
ครับ อืม
ครับแต่ว่าเราโฟกัสแน่นอนว่า opening ที่ไหนที่เราจะเอาบริษัทเราเนี่ยไป place ที่อื่นได้เพื่อให้มัน growth มากขึ้นเนี่ยเรากำลังดูอยู่แล้วครับ
อืมแสดงว่าจริงๆ Sparx เนี่ยมองตั้งแต่วันแรกเลยก็คือมองในแง่ของภูมิภาคอยู่แล้ว
ใช่ครับคือเจอ
อืม
business model เข้ามาเนี่ยถามก่อนเลยมัน regional ได้เปล่ามากกว่าหนึ่งประเทศได้เปล่าเป็นหนึ่งในคำถามแรกที่เราถามเลยครับ
ครับ อืมแล้วจนทุกวันนี้นี่ยังมีโปรเจกต์หรือว่าโครงการใหม่ๆเข้ามาอยู่เรื่อยๆไหมฮะ
คือก็มีคนแนะนำเข้ามาเรื่อยๆครับทีนี้ก็เราก็ยินดีอยู่แล้วนะครับคือด้วยผ่านเว็บไซต์หรือผ่าน
ครับ
Facebook เอยเนี่ยเราก็ยินดีให้คนติดต่อเข้ามาอยู่แล้วนะครับก็ทุกอาทิตย์เนี่ยก็จะมีคนส่งเข้ามามัน2-3
อืม ครับผม
inquiry อะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือจริงๆอยากให้มันมากกว่านั้นด้วยซ้ำ
ครับ
นะครับก็คือถ้ามีใครสนใจเนี่ยก็ส่งมาได้ที่ startups@sparxventures.com ครับ
อืม ครับแต่ทีนี้เนี่ยเราปัจจัยหรือว่าตัวแปรอะไรที่ทางนี้จะให้ความสำคัญเป็นอันดับต้นๆที่จะพิจารณาแต่ละโครงการนะครับ
คือต้องรู้ตลาดตัวเองครับ อย่างแรกเลยเนี่ยคือต้องรู้ตลาดตัวเองนะครับ
ครับ อืม
รู้ตลาดตัวเองบริษัทต้องสเกลได้โมเดลต้องสเกลได้ใช่
ต้องขยายได้อืม
ขยายได้ทั้งในประเทศแล้วก็ทั้งนอกประเทศครับ
ครับผม
นั่นคือ 2 อย่างที่เราต้องการก็คือใครที่แบบรู้ว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ไปสำรวจอะไรมาแล้ว
อืม
นะครับ เราก็สามารถขยายได้เติบโตได้เร็วครับ
ครับ อืมทีนี้ก่อนที่จะจบตรงนี้เนี่ยคุณใจมีอะไรที่จะฝากทิ้งท้ายให้กับทางสตาร์ทอัพไหมฮะว่าใครที่กำลังมีไอเดียแล้วตอนนี้เริ่มมีคนที่จะสามารถมาเป็นพี่เลี้ยงได้แล้วเนี่ยมีอะไรที่อยากจะทิ้งไว้ให้ไหมฮะ
ครับ ส่วนใหญ่เนี่ยที่เราเจอนะครับคนที่ใครที่ประดิษฐ์ไอเดียได้ดีที่สุดนะครับจะเป็นคนที่มีปัญหาส่วนตัวนะครับคือต้องเขาจะมีปัญหาส่วนตัวแล้วเขาจะเป็นคนที่สามารถแก้ปัญหานั้นได้ไอเดียที่สตาร์ทอัพที่ดีที่สุดที่เกิดขึ้นเนี่ยจะเป็นการที่แก้ปัญหาที่เรามีในแต่ละวันเนี่ยครับก็คือแนะนำว่าแต่ละคนที่สามารถจะแนะนำสตาร์ทอัพเข้ามาแล้วก็ทำได้ดีเนี่ยต้องเป็นไอเดียที่เขา passionate จริงๆเพราะสุดท้ายเนี่ยเขาอาจจะเป็นสปอนเซอร์ของตัวเอง
อืม ครับ
นะครับก็คือแนะนำว่าหาอะไรที่แบบเรา passionate จริงๆหาอะไรที่เรารักจริงๆแล้วก็พยายามทำมันให้ดีที่สุดครับ
โอเคครับก็คุณผู้ชมครับสำหรับในวันนี้นะฮะก็ได้ยินมุมมองของอีกข้างหนึ่งจากคุณใจไปนะครับว่านอกจากที่จะมีไอเดียดีเนี่ยต้องมีเรียกว่ามีแรงบันดาลใจมี passion ให้กับมันด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ก็เป็นข้อมูลดีๆจากทาง Sparx นะครับช่วงต่อไปพบกับคุณวีในช่วงต่อไปของ iSpring ครับผมกับคุณใจลาไปก่อนสวัสดีครับ